เรื่องที่ 3 สี Color วงล้อสี Color Wheel วงล้อสีเป็นเครื่องมือพื้นฐานในการเรียนรู้เรื่องสี โดยแบ่งเป็น 3 กลุ่มหลัก Primary Color สีขั้นปฐม สีหลักที่ไม่สามารถผสมจากสีอื่นได้ได้แก่ แดงน้ำเงินเหลือง Secondary Color สีทุติยภูมิ ได้จากการผสมสีหลักสองสีเข้าด้วยกันได้แก่ ส้ม แดงบวกเหลือง เขียว เหลืองบวกน้ำเงิน ม่วง น้ำเงินบวกแดง Tertiary Color สีตติยภูมิ ได้จากการผสมสีหลักบวกสีทุติยภูมิ เช่นบวกเท่ากับสีแดง ส้มบวกเท่ากับสีเขียว อมเหลือง วงล้อสีช่วยให้เราเข้าใจความสัมพันธ์ของสี และใช้จับคู่สีในการออกแบบได้อย่างมีหลักการ 2 คุณลักษณะของสี Color Property เฉดสี Hue คือชื่อของสีเช่น แดงฟ้าเขียวเหลือง เป็นสิ่งแรกที่เรารู้สึกเวลาเห็นสีความสว่างของสี Value คือระดับ ความเข้มหรือความสว่างของสีเพิ่ม สีขาว เท่ากับทำให้สว่าง Tint เพิ่ม สีดำ เท่ากับทำให้มืด เฉดความอิ่มตัวของสี Saturation คือระดับความสดของสีสีที่อิ่มตัวสูง เท่ากับสีสดสีที่อิ่มตัวต่ำเท่ากับสีหม่นหรือซีด 3 การจับคู่สี Color Schemes สีตรงข้าม Complementary Color สีที่อยู่ตรงข้ามกันในวงล้อสี เช่นแดงเขียว เหลืองม่วงให้ความตัดกันสูงเหมาะกับงานที่ต้องการความเด่นสีข้างเคียง Analogous Color สีที่อยู่ติดกันในวงล้อสี เช่นเขียวเขียวอมเหลืองเหลือง ให้ความรู้สึกกลมกลืนและนุ่มนวลสีแบบโทนเดียว Monochromatic Color การใช้สีเดียวกันแต่ต่างระดับความสว่าง เข้ม ทำให้งานดูเรียบหรูสงบสี อารมณ์ของสี Color Emotion กลุ่มสีตัวอย่างสีความรู้สึกที่สื่อสีร้อน Warm Color แดงส้มเหลืองพลังความร้อนความสดใสความตื่นเต้นสีเย็น Cool Color เขียวน้ำเงินม่วงความสงบความเย็นความเศร้าผ่อนคลายสีที่ให้ความรู้สึกเฉพาะ แดงความรักความโกรธพลังน้ำเงินความมั่นคงความสุขุมเศร้าเขียวธรรมชาติ ความสดชื่นม่วงลึกลับหรูหราดำ พลังความลึกลับขาวความบริสุทธิ์สะอาด